สวัสดีค่ะสวัสดีเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะอยู่กับปูเป้กเกศรินค่ะแล้ววันนี้นะคะปูเป้จะขอแนะนำพระเอกใหม่ป้ายแดงของปูเป้ให้ทุกคนรู้จักกันค่ะสวัสดีครับต้นกิจสศรน,นะครับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กองเจ้าหญิงพิกุลทองนะคะเบื้องหลังความสนุกจะเป็นยังไงไปรับชมกันค่ะ ค่ายสามเสียนพร้อมเสิร์ฟความสนุกทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์กับละครพื้นบ้านเรื่องใหม่เจ้าหญิงพิคุณทองหลังจากที่เปิดตัวอย่างให้ได้ชมกันไปแล้วในเวอร์ชันนี้กลับมาทําใหม่ในรอบสิบปีได้นางเอกปูเป้เกษรินมารับบทเป็นพิคุณทองประกบพระเอกน้องใหม่ป้ายแดงต้นกฤษศรรับบทพิชัยมุงกุฎโอรถแห่งเมืองพระมุงกุฎค่ะเจ้าหญิงพิคุณทองเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวแซนดีที่เกิดมามีกรรมเพราะไปใช้คําพูดผิดเลยโดนตามแก้แค้นจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือดอกพิคุณทองที่ร่วงออกจากปากนางเอก แต่จะร่วงก็ต่อเมื่อเป็นคำพูดที่ดีและออกมาจากใจนะคะซึ่งทั้งปูเป้และต้นเต็มที่กับบทบาทที่ได้รับและไม่อยากให้แฟนๆพลาดชมความสนุกอัดแน,น่นไปด้วยอัธรสและซีซีสุดอลังการรวมถึงฉากต่างๆที่มีการเซตขึ้นมาใหม่อย่างเช่นเรือสำเภารับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คาแรคเตอร์เยอะมากๆหลายบทบาทมากๆนะคะสําหรับปูเป้แล้วก็ยากมากๆเหมือนกันค่ะตื่นเต้นมากครับสำหรับที่จะได้เล่นละครเป็นเรื่องแรกก็จะมีปูเป้เขาจะคอย สอนเราบางทีเราไม่เข้าใจหรือทำอะไรไม่ถูกเขาจะคอยบอกเราใช่คอยแนะนาปุเป้จะขอฝากแฮชแท็กไว้นิดนึงนะคะสําหรับใครนะคะที่คิดดีทําดีนะคะสิ่งดีๆที่ออกมาจากใจนะคะดอกพิกลทองก็จะร่วงออกมาจากป่า <c oughs> ก็ต้องแฮตแท็กดอกพิกุลทองร่วงนะคะแต่สําหรับใครนะคะที่คิดไม่ดีก็ต้องระวังหนอนออกจากปากค่ะแฮตแท็กไปเลยค่ะระวังหนอนจอ,อกจากปากน,นะคะ <c oughs> อทุกคนคะแต่ปุเป้ไม่ได้ร้ายแบบนี้นะคะคาแรคเตอร์ Character, ปุ้เป้จะเป็นยังไงนะคะไปติดตามในเจ้าหญิงพิคุนทองนะคะทุกคนงานนี้ผู้จัดอย่างคุณหลอดสยมสังวริบุตรออกมาการันตีด้วยตัวเองเลยว่าเจ้าหญิงพิคุนทองเวอร์ชั่นนี้แม้จะมีเขาโครงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมความเข้มขน้นและใช้เวลาเตรียมการในด้านโปรดักชันที่บรรจงคัดสรรมาอย่างดีไม่ผิดหวังแน่นอนรวมถึงผู้กำกับเจ้าเก่าเ,าเจ้าเดิมหนำเลี้ยบพี่พัชพลขอใช้ชื่อตัวเองเป็นประกันความสนุกเลยคะ่ะถ้าคนเคยได้ยินว่าพูดออกมาสิ เดี๋ยวดอกพิกลจะลวกนะมันมาจากสสำนวนไทยที่มาจากละครเรื่องนี้ครับพี่คุณทองเรื่องนี้ต้องมีการเตรียมงานค่อนข้างมากเพราะว่าเนื้อหาของเขาเนี่ย มันจะมาอยู่ที่จุดที่พีคคือบนเรือสำเภาก็มีการสร้างเรือสำเภาขึ้นทั้งลาอยากให้ดูว่าเวอร์ชันนี้มันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างมากรับรองครับว่าสนุกนะครับแล้วก็เข้มข้นมากนะครับตั้งใจแล้วก็เตรียมงานกันมาเพื่อความสนุกนะฮะแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างน้ำเลียบการันตีครับผมรอติดตามชมความสนุกทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์เวลา8นาฬิกาเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่5มีนาคมนี้นะคะ พักกันสักครู่นะคะกับอภยกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ